สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็ได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้า Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เค หนึ่ง เอ็ม นะครับ ที่ เครื่องแตกตรง ตรงเบ้าไอ้นี่นะครับเบ้า ขาเกียร์นะครับ เดี๋ยวจะยกขึ้นให้ดูครับ นี่นะครับ ก็ได้ทำการเชื่อมมาแล้วครับ จากโรงกลึง สมกลการศรีสะเกษนะครับ ก็เชื่อมได้สวยครับได้สวยได้เนียนดีนะครับ ก็เหลือแต่จะยกใส่ตัวรถนะครับเพราะว่า ส่วนอื่นประกอบเสร็จหมดแล้วครับ นัดเขามาเอาพรุ่งนี้นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับผมไม่ได้เปิดร้านนะครับ ก็จะทำคันนี้ให้เสร็จในวันนี้นะครับพรุ่งนี้เขาจะได้มาเอานะครับ เดี๋ยวผมจะยกไปใส่ครับเดี๋ยวรอดูตอนประกอบเสร็จนะครับแล้วก็ มาลองเครื่องกันนะครับ และแล้วเจ้า เค หนึ่ง เอ็ม ก็ได้ยกเครื่องใส่แล้วนะครับ ยกเครื่องใส่แล้วครับแล้วก็ ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่า รอยเชื่อมจะจะมีน้ำมันซึมไหมนะครับ รอยเชื่อมจะเยิ้มไหม เอ่อ เนี่ยสตาร์ทมาประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วนะ เครื่องก็ เริ่มอุ่นๆแล้วเริ่ม โอ้ยร้อนแล้วแหละ แต่ยังไม่มี มันยังไม่ซึมในรอยเชื่อมนะครับ ก็ ยังไม่มีรอยเยิ้มนะครับ น่าจะไม่เยิ้มหรอกเพราะว่าเขาก็เชื่อมดีนะครับเขาเชื่อมนอกในเลยนะครับ โรงกลึงเขาก็เชื่อมดีอยู่นะครับ ก็จะติดเครื่องไว้อย่างนี้ก่อนครับ ทิ้งไว้อีกสัก ยี่สิบสามสิบนาทีนะให้มันร้อนๆกว่านี้หน่อย ครับถ้าอีกยี่สิบนาที ไม่ซึมก็ผ่านครับก็ จะประกอบส่วนที่เหลือนะครับพรุ่งนี้ก็เขาก็จะมาเอาแล้ว ตัวนี้ยังดัดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาเหล็กสวมแล้วงัดเอานะครับเราอย่าเอาค้อนตีนะครับ เอาค้อนตีตรงน็อตยึดจะแตกนะครับ ตรงน็อตยึดมีโอกาสแตกนะครับถ้าเราเอาเหล็กสวมแล้วก็งัดเอา ได้ครับอย่างนั้น งัดนิดนึงก็ได้แล้วนะ นี่เขาติดกาว ไม่เป็นไรผมมีแป๊บใหญ่อยู่แต่ว่า ขอแค่เครื่องมัน ไม่รั่วไม่ซึมก็โอเคแล้ว ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับณตอนนั้นนะผมอาจจะ ตอนที่รันเครื่องไว้ผมก็จะประกอบส่วนที่เหลือนะครับ เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ก็ ถ้าจะให้ดูเวลาก็นาฬิกาก็เดสมอลเล่ครับ ผ่านหมด ก็เดี๋ยวยี่สิบนาทีผมจะมาดูอีกทีนะครับก็ จะประกอบ พวกชุดแฟริ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ อีกยี่สิบนาทีนะครับตัวนี้ก็ดัดแล้ว นะครับเอาเหล็กสวมดึงมานิดนึง ได้แล้วใส่ ใส่ครบหมดแล้วนะครับ ก็รอแต่ลูกค้ามาเอาพรุ่งนี้เช้านะครับก็ดูนะครับ ให้ดูรอยเชื่อม อยู่อิงติ้งนะครับ โอเคไม่ยายสอนเลย อ้อนซ่อนพยายสีครับ